สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับพวกเราในรายการเด็ก ICT มีอะไรมาเล่าโดยวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาในหลักสูตรเทียบโอนกันนะครับจะมีนักศึกษาในแต่ละแขนงของสาขา ICT มาให้ข้อมูลกับเราแขกรับเชิญท่านแรกคือ สวัสดีครับ
ครับ
เราแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมก็ผมนายสุรเกียรติวรธรรมนะครับผมจากแขนงเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ
ได้ทราบข้อมูลเรื่องการเรียนต่อเกี่ยวกับการเทียบโอนของสาขา ICT จากที่ไหนล่ะครับ
ได้จากแฟนเพจ ICT UBU ครับผมเนื่องจากแบบว่าผมก็หาข้อมูลเกี่ยวกับ การเทียบโอนจากมหาลัยต่างๆครับแล้วเหมือนว่า AI มันจะจำพฤติกรรมของเราแล้วมันก็โชว์ขึ้นในหน้าแฟน
อ๋อ
เพจ Facebook
AI Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ปกตินะครับ หลังจากที่เรียนมาแล้ว1 ปีเนี่ยมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับสาขานี้ครับ
ก็สนุกดีนะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่เรา ไม่เคยเจอตอนปวสก็ได้มาเจอที่นี่ครับ
แล้วมี เกี่ยวกับวิชาที่ชอบหรือวิชาที่แบบคิดว่ายากไหมครับในสาขาในแขนงของคุณนะครับ
วิชาที่ชอบตอนนี้ก็ยังไม่มี <laughs> แต่ว่าวิชาที่ว่าถ้ายากก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น
อ๋อ
SA ครับ System Analysis
อ๋อ
คือมันต้องมีความรู้พื้นฐานหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็น Database โปรแกรมเชิง OO อะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่ยากเกินที่เราจะเรียนหรอกครับ
ก็จริงนะครับเรามาเรียนแล้วเนาะเราต้องเอาให้จบ <laughs> และนี้เป็นคำถามสุดท้ายนะครับมีเรื่องอะไรที่จะฝากให้กับน้องๆที่จะมาเรียนต่อเทียบโอนในหลักสูตรป.ตรีเทียบโอนไหมครับ
ครับ ก็อยากให้น้องๆครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับมาเป็นพี่น้องกันในรั้ว UBU นะครับผม
ถึงปีหน้าพวกเราจะไปฝึกงานแล้ว
อี
เนาะเราก็ไม่เจอน้องเจอแค่เทอมเดียวก็เถอะ
เจอเทอมเดียว
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วมาพบกับแขกรับเชิญคนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ศรีมาชัย ก็ชื่อเล่นชื่อฟุตตี้ครับ มาจากสาขาเทคโนโลยีดิจิตอลเกม แล้วก็ digital content ครับ
ครับ ก่อนที่ได้ข้อมูลการเรียนต่อเทียบโอนของที่นี่มาจากที่ไหนล่ะครับ
ก่อนได้ข้อมูลนะครับผมก็ ผมมาจากปวส
ปวสเข้าใจ
ทีนี้ก็แบบว่าไปเจอในเขาเรียกแบบตอนแรกก็แบบหวั่นๆอยู่เอ้ยแบบ หาที่เรียนยากจังอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบที่อื่นเขาก็ปิดกันหมดแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยไปเว็บไซต์
ใช่ใช่
TCAS อะไร
อ๋อ TCAS อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเว็บไซต์ที่
หาเรื่องเรียนต่อเนาะ
ดี ใช่ใช่แล้วแบบว่าพอเข้าไปเท่านั้นแหละผมก็แบบตกใจเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เน็ต
เน็ตอ๋อโอเคครับเน็ตดับโอเคโอ้โถเอ้ย
ใช่ เน็ตหมด
แล้วยังไงต่อครับเจอข้อมูลตกลงเราเจอข้อมูลหรือยัง
เจอครับผมแล้วผมก็แบบส่งข้อมูลไปแล้วแบบว่าแบบแล้วผมก็แบบเฮ้ย
โอเค อ่า เฮ้ย
แบบตกใจหมดเลยที่แบบว่าแบบเขาแบบตอบข้อความกลับมาแล้วบอกว่าแบบเอ้ยแบบเนี่ยนะแบบว่าเราต้องแบบมีข้อมูลอะไรพวกเนี้ยใช่มีข้อมูลแบบการศึกษาจบจากที่ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมก็แบบ สมัครเข้ามา
แค่นี้เลย
ใช่ครับ
จากที่แชท
ครับ
โอเคครับ <laughs> โอเค ข้อต่อไปนะครับหลังจากที่เรียนมาแล้วหนึ่งเทอมเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับสาขานี้ครับ
หลังจากที่เรียนมานี่หนึ่งเทอมนะครับผมก็มีความรู้สึกแบบแรกๆตัวเองก็แบบเป็นคนแปลกอะไรเงี้ยครับแต่ พอมาเรียนที่นี่ก็แบบสนุก
ตอน
แปลกกว่าเดิม ใช่ครับ
โอเคเข้าใจครับเข้าใจ
ใช่ครับ ครับแล้วก็แบบเออแบบสนุกสนุกอะไรสนุกสนานแล้วก็แบบเอ้ยแบบมาเจอแบบที่นี่เขาแบบเป็นกันเองใช่ทั้ง
อ่า สนุก จริงครับจริง
ใช่ครับทั้งแบบอาจารย์แล้วก็นักศึกษาแล้วแต่ก็แบบมีก็เคารพกัน
ครับ
เหมือนอยู่กันเป็นครอบครัว
โอเคครับครอบครัว
ครอบครัว
เหมือนบ้านทรายทองเนาะโอเค
<laughs>
<laughs> ส่วนคำถามต่อไปนะครับในแขนงเนี่ยมีวิชาที่ชอบไหมครับวิชาอะไรหรือมีวิชาที่คิดว่ายากไหม
อืมวิชาที่คิดว่ายากนะครับผม
อ่า
ส่วนตัวผมเลยก็ วิชาData Store ครับ
Data Structure หรือเปล่า
ใช่ครับ Data Structure
โอเค เดี๋ยวโอเค
เออครับ
อ่า
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเกี่ยวกับพวกเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยครับ static อะไรเงี้ยเออคิดว่าแบบยากสุดแล้วอันนั้น
อ๋อ อ๋อ จริงยากจริงครับสำหรับคำถามสุดท้ายนะครับมีเรื่องอะไรที่จะฝากบอกน้องๆที่จะมาเรียนต่อที่นี่จะมาหลักสูตรเทียบโอนเหมือนกันไหมครับมีอะไรจะฝากบอกเขาไหม
อืมสำหรับ น้องๆที่อยากจะมาที่นี่นะครับพี่ก็แบบแนะนำเลยครับผมสำหรับแบบใครที่ชอบแบบสายเกี่ยวกับการแบบว่าเขียนโค้ดแล้วก็ทำ
อ่า
3D ทำเกมทำวิดีโออาจจะเป็น digital content ผมมองว่าเออแบบในอนาคตเราอาจจะต้องใช้
จริง
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรที่เป็นเอ้ย
ใช่ แหล่งรวมคนแปลก
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> แหล่งรวมคนแปลกนะครับโอเค
ครับ
ขอบคุณครับพบกับแขกรับเชิญคนต่อไปนะครับ สวัสดีครับแนะ
สวัสดีครับ
นำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายธนวัฒน์แสงชัยครับผมจากแขนง ICT อยู่เครือข่ายครับผม
โอเคครับได้ข้อมูลการเรียนต่อป.ตรีหลักสูตรเทียบโอนนี้มาจากที่ไหนครับ
ก็จริงๆตอนแรกคือผมย้ายมาที่อุบลคนเดียว
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยผมก็คือแบบว่ามีคือเป็นเพื่อนแม่ที่รู้จัก
อ่า อ่า
เขาแนะนำมาว่าเราจบปวสมาโอเคมีม.อุบลเนี่ยมันตรงกับสาขาที่เราเรียนพอดีก็เลยได้มาเรียนที่ม.อุบลครับผม
ไอ โอเค อ๋อ ไปรู้จักที่บ้านจากครอบครัวโอเค
ใช่ครับใช่เป็นคนรู้จักที่บ้านใช่ครับ
โอเคครับแล้วก็หลังจากเรียนมา1 ปีแล้วมีความรู้สึกกับสาขานี้ยังไงครับ
เอาจริงมันก็ สนุกดีนะครับมันก็ไม่ได้ยากเกินไปถึงขนาดนั้นมันก็เรียนกันได้แล้วคือมันดีตรงที่ว่ามันยังมีแบบเพื่อนคอยเรียนไปด้วยมันก็เลยแบบ
อืม อ๋อใช่ใช่
ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับผมก็สนุกดีครับ
จริงครับ โอเคครับในแขนงเนี่ยมีวิชาที่ชอบไหมวิชาอะไรหรือมีวิชาที่คิดว่าเรียนยากไหมครับ
วิชาที่ชอบนะครับวิชาที่ชอบก็คงจะเป็นเครือข่าย
อ่า
network
อ๋อ
อันนี้มันจะ
โอเคเพราะว่าตัวเองเลือกแขนงใช่ไหมอ่า
เพราะมันยังไม่ค่อยยากอะไรใช่ แล้วมันยังมีแบบพอให้เราได้ทำตามบ้าง
อ๋อโอเค
แต่ส่วนวิชาที่ยากเนี่ยมันควรจะเป็นระบบ network
อ๋อ
ครับผม
<laughs> วิชาที่ชอบกับวิชาที่ยากคือวิชาเดียวกัน
ใช่เอาจริงๆก็คือ มันยากตรงที่ว่าถ้าเราไม่รู้ step ในการทำเนี่ยครับมันจะทำขั้นตอนต่อไปไม่ได้เลย
อืมอืม อ๋อ
ก็คือมันต้องเรียนรู้แต่ศูนย์
ถึงหนึ่งเฮ้ยโอเคถึงศูนย์แล้วถึงต่อไปเรื่อยๆโอเคเป็นลำดับขั้น
ใช่ 0 ถึง 10 ใช่ครับผมต่อไปเรื่อยมันข้ามขั้นตอนไม่ได้ง่ายๆเลย
อ๋อครับ
ใช่ครับผม
มีเรื่องอะไรที่อยากจะฝากให้กับน้องๆหรือคนที่จะมาเรียนต่อในหลักสูตรเทียบโอนเหมือนพวกเราบ้างครับ
โอเคครับก็เอาง่ายๆเลยถ้าทุกคนมีไฟในการเรียนต่อผมว่าเรียนต่อเถอะครับเพราะอย่างน้อยมันก็ได้วุฒิทั้งสองวุฒิแล้วมันยังได้หางานได้ง่ายด้วย
อืม จริงครับจริง อืม
แถมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวคุณเองด้วยใช่ครับผม
ใช่ครับก็มีวุฒิที่สูงขึ้นเนาะ
ใช่ครับผม
เสียเวลาแค่2 ปีเนาะ
ใช่เพราะในยุคนี้มันก็ต้องยังมีเรื่องวุฒิใช่ครับผมจะต้องใช้วุฒิในการหาที่ทำงานอยู่ครับผม
อืม ยังต้องใช้อยู่เนาะ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการให้ความรู้กับน้องๆวันนี้
ครับขอบคุณครับ ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นของพี่ที่เรียนหลักสูตรสำหรับวันนี้ก็จะมีความคิดเห็นของพวกพี่ๆในแขนงต่างๆมีประมาณนี้นะครับสำหรับรายการเด็ก ICT มีอะไรมาเล่าก็คงจบการรายการเพียงเท่านี้See you next day.